ชีวิตฉันไม่มีสีสัน คือเรื่องมันมีอยู่ว่า
มาก็สายทำงานก็ไม่สวย ทำงานอย่างนี้อย่าทำดีกว่า
เนี่ย วันๆก็เอาแต่บ่นบ่นบ่นพอสอบตก
ปวดหัวจริงๆนี่คุยอะไรเนี่ย
ก็โดนว่า
เอางานไปทำเลยนะ งานนี้เนี่ยเธอจะต้องใช้สี วาดรูปโครงสร้างต้นไม้ออกมาให้ได้ ถ้าเธอทำไม่สวยนะ เจอแน่
หลายๆ ครั้งฉันก็อยากจะเรียนแบบมีความสุขบ้างนะ แต่กับวิชานี้คงไม่ได้จริงๆอะ แต่ว่าช่วงเนี้ยฉันรู้สึกแปลกๆ เหมือนว่ามีใครบางคนกำลังแอบมองฉันตลอดเวลาเลยอะ แต่แล้ววันหนึ่งก็มีบางอย่างแปลกๆเกิดขึ้น มีบุคคลปริศนาถือสิ่งของบางอย่างเข้ามาในห้องของฉัน
เธอทำได้ไงเนี่ย สวยขนาดเนี้ย ตอนแรกไม่ใช่แบบนี้นี่
เพราะว่า ใช้สีมันมา หากอยากลองหาสีสันในชีวิตให้มาที่ บี ทู เอส แหล่งรวบรวมความสุข อ่านเขียนเรียนเล่น ที่พลาดไม่ได้เลยคือโซนมอนมาร์ทมีจัดจำหน่ายแล้วที่ บี ทู เอส ทุกสาขาทั่วประเทศ